ครับตอนนี้อยู่กับผม TKBKung นะครับ ต่อจากครั้งที่แล้วนะครับ เราเก็บสีขาวด้านล่างนะครับ และตรงนี้มันก็เป็นแถวล่างเต็มหมดเลย เดี๋ยวตอนนี้เราจะมาเก็บแถว2กันนะครับ นี่มันก็จะเป็นรูปแบบนี้หนึ่งแถวกับอีกหนึ่งจุดแบบนี้ อู้มีเต็มแล้วอันนึง โอเคนะครับ สมมติมันห้ามมีสีเหลืองแบบนี้นะครับ ถ้ามันมีสีเหลืองแบบนี้ไม่ได้ นี่ก็ไม่ได้ แต่อันนี้ได้นะครับ มันไม่มีสีเหลือง สีส้มกับสีเขียว หาสีส้มกับสีเขียว สีส้มมันอยู่ข้างบน เอา หมุนไปหา ไปออกจากสีเขียวมาไว้ตรงนี้นะครับ และหลังจากนี้ก็ หมุน แบบนี้นะครับ นี้ แล้วก็ขึ้น ลง ผมจะบอกนะครับ นี่มีอันนี้นะครับ หันไปหาสีแดงมันอยู่ข้างบนหันไปแบบนี้นะครับ อย่าให้มันอยู่ตรงสีฟ้า เอาแบบนี้ ถ้ามันเป็นสีฟ้าเอาข้างล่างเป็นสีฟ้าออกจากสีฟ้า อย่ามาไว้สีแดง ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็หมุน สมมุติ มันอยู่ฝั่งนี้ ไอ้นี่มันอยู่ฝั่งนี้ ผมต้องหมุนฝั่งนี้ขึ้น ขวาขึ้น บนซ้าย ขวาลง แล้วก็หันมาทางสีแดง หมุนมา ให้ข้างบนเนี้ย บนขวา ซ้ายขึ้น บนขวา ซ้ายลง มันก็จะเต็ม ข้างหนึ่ง สีฟ้าเต็มข้างหนึ่งแล้วนะครับ สีส้มกับสีเขียวก็เต็มข้างหนึ่ง นี้สีส้มกับสีฟ้านะครับ ต้อง เอาออกไปแบบนี้ แล้วก็ มันอยู่ข้างขวาขึ้น บนซ้าย ขวาลง หันมาทางสีฟ้า บนขวา ซ้ายขึ้น บนขวา ซ้ายลง เต็มแล้วนะครับ สีส้ม สีฟ้า สีแดงตอนนี้เหลือ แค่สีเขียว นี่คือสี คู่สีเขียวสีแดงนะครับ หมุนหันออกไป ตอนนี้มันอยู่ทางซ้ายนะครับ มันต้องตรงข้ามกัน ซ้ายขึ้น บนขวา ซ้ายลง แล้วก็หันมาอยู่ฝั่งสีแดงนะครับ แล้วก็ บน ซ้าย ขวาขึ้น บนซ้าย ขวาลง ตอนนี้เราเก็บแถว2เสร็จหมดแล้วนะครับ และตรงนี้ เราก็จะต้องเก็บสีเหลืองที่อยู่ข้างบน ผมจะทำตามสูตรผมมันยังไม่ได้ ผมจะทำแบบนี้สูตรนี้ก่อน ทำแบบนี้ไปเรื่อย ขวาขึ้นบนซ้าย ขวาลง บนซ้าย ขวาขึ้น บนซ้าย2รอบ ขวาลง นี่เราจะเห็นว่ามันเป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้ เป็น3อันแบบนี้ ทำฝั่งนี้ เป็น นี่ เป็นฝั่งนี้ครับ แบบนี้ ให้มันเป็นแบบ ถ้ามันเป็นแบบนี้ก็ผมจะทำสูตรนี้ ขวาขึ้น บนซ้าย ขวาลง บนขวา ซ้ายขึ้น แบบนี้ เอาหมุนไปตรงนี้ หมุนขวา ลง ซ้ายลง บนซ้าย ขวาขึ้น บนซ้าย ขวาลง ทำแบบนี้ไปเรื่อย ถ้ามันขึ้นแบบนี้ มันยังไม่เป็นรูปบวกหรือรูปปลาก็ขวาขึ้นบนซ้ายขวาลง บนซ้ายขวาขึ้น บนซ้าย2รอบขวาลง ตอนนี้เป็นรูปบวกแล้ว เราก็ใช้สูตร ขวาขึ้น บนซ้าย ขวาลง บนซ้าย ขวาขึ้น บนซ้าย2รอบ ขวาลง ถ้ามันยังไม่เป็นรูปปลาแล้วก็หมุนไปเรื่อยๆนะครับ ขวาขึ้นบนซ้าย ขวาลง บนซ้าย ขวาขึ้น นี่เราได้รูปปลาแล้ว ซึ่งเราจะหมุนสีเหลืองมันต้องมาอยู่ตรงนี้ แต่สีเหลืองเราต้องมาอยู่ตรงนี้ เราต้องหมุนอีกรอบ ขวาขึ้น บนซ้าย ขวาลง บนซ้าย ขวาขึ้น บนซ้าย2รอบ ขวาลง มันก็จะมาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ จากที่อยู่ตรงนี้ก็มาอยู่ตรงนี้ เราก็ต้องหมุน ขวาขึ้น บนซ้าย ขวาลง บนซ้าย ขวาขึ้น บนซ้าย2รอบ ขวาลง นี่สีเหลืองเต็มแล้ว คือมันเป็นแบบนี้ ถ้ามันจะทำปุ๊บ มันจะต้องมีสมมุติตรงนี้มันเป็นสีส้ม ตรงนี้ก็ต้องเป็นสีส้ม แต่ถ้าไม่เป็น เราจะต้องทำด้านไหนก็ได้ สูตรนี้เราจะเอาด้านไหนก็ได้ ถ้ามันไม่เป็นรูปก้ามปูนะครับ เราต้องหันลงมาด้านสีขาว ขวา2คือจะเอาด้านบนหรือด้านล่างก็ได้ครับเพราะว่ามัน2รอบมันจะได้เหมือนกัน นี้ ขวา2ล่าง2ขวาขึ้นบนซ้ายขวาลง ล่าง2ขวาขึ้น บน ขวา ขวาขึ้น นี่ได้เหมือนเดิมแล้วแล้วก็จะ มีขึ้นมา ด้านหนึ่งใช้สูตรเดิมเลยครับ ซ้ายขวา2ล่าง2ขวาขึ้น บนซ้าย ขวาลง ล่าง2ล่าง นี้ปึ๊บ ปึ๊บนี่ มันจะได้ทุกด้านแล้วเนาะ แต่ว่าไอ้ตรงเนี้ยมันจะทำไม่ได้เพราะว่าสีมันตรงกัน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้สูตรนี้ ถ้าสีมันแบบเป็นก้ามปูทุกอันเลยอะ ถ้าเป็นก้ามปูทุกอันก็ใช้สูตร ทำแบบเกือบเสร็จได้นะครับแต่ว่าไอ้ตรงเนี้ย มันสีตรงกันถ้าตรงนี้เป็นสีฟ้าอีกด้านนึงเป็นสีเขียวและไอ้ตรงจุดนี้เป็นสีฟ้าตรงนี้เป็นสีเขียวมันเหมือนกันมันจะไม่ได้ มันต้องสลับกันไปอีกแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นเราต้องใช้สูตรนี้ เราต้องใช้สูตรเดิมเลย ขวา2ล่าง2ขวาขึ้นบนซ้ายขวาลง ล่าง2ขวาขึ้น บนขวาขวาขึ้น ไม่ได้ เราจะต้องทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะได้นะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ เต็มแล้วยังไม่ได้ใช้สูตรสุดท้ายนะครับ เดี๋ยว คลิปหน้าจะมาทำสูตรสุดท้ายให้ดูนะครับ